หืม มึงเปลี่ยนประตูใหม่แล้วมั้งกูว่า สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ปีนี้นี่บริษัทกำไรดีไหมครับ
ก็ไม่ไหว ก็ดีนะครับ
กำไรดี
ครับ
ก็ดีแล้วครับ ผมจะมาขอสมัครงานนะครับพี่
อ๋อสมัครงาน
ครับ
โอ้โหพูดอย่างกับเจ้าของบริษัท
เดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวเอาใบสมัครไป
ครับ
อ่ามีใบสมัคร แต่ระวังนิดนึงนะครับ บริษัทเราซีเรียสเรื่องการขีดค่าหรือว่าลบคำผิด
ครับ
ห้ามขีดค่าหรือลบเลยนะครับ
ครับ
ไม่งั้นเราไม่รับนะครับ
อ๋อครับได้ครับ
ระวังด้วยนะครับ
ครับพี่ได้ครับ พี่ครับ เออผมขอกระดาษสมัครอีกใบหนึ่งครับพี่
อีกใบหนึ่ง
ครับ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมห้ามลบ ห้ามขีดค่า ทีหลังอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละเออยูนิคอร์นอ่ะสีชมพูเออกูชอบเออเอาตัวนั้นแหละเอาสีชมพูด้วย
เอ้า
เอ้า มาถึงงานยัง
โอ้ยมาสักพักแล้ว
โอ้โห โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ไม่เจอกันนานเลย
จะจัดผมกัน
เฮ้ยนู่นนู่นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
มาสมัครงานครับ
อะไรกัน
ขออีกใบหนึ่งครับพี่ เมื่อกี้เขาชนโต๊ะแล้ว ปืดปืดไปเลยครับพี่
อีกแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจพี่มันชนผมแล้วก็ปืดไปเลยพี่ขออีกใบหนึ่งพี่
อย่างเงี้ยเราจะมาสมัครงาน ไม่ได้มีความพร้อมความอะไรเลยเอาไป
รอบนี้กูจะต้องไม่ผิด อำเภอบ้านโป่ง
เออแบงค์เมื่อวานเว้ยกูไปกินกะเพราปากซอยมาสั่งผัดกะเพราหมูกรอบ แม่งได้ผัดกะเพราถั่วฝักยาว
ต้องไม่ผิดกูจะต้องไม่ผิด
โอ้โหมึงเห็นกูเป็นเต่าไงวะเคี้ยวแกะแกะ
อืม
แกะแกะ
ร้านนี้ร้านตะเปียกใช่ไหม
อืม
ร้านนี้ต้องผัดเผ็ดหมู อย่างนี้เลย
อร่อยเหรอ
อ่ะเฮ้ยเค็ม กินแล้วอือหือซอสเลยอะ ได้ซอสเลย
เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเค็ม
เค็มอย่างเดียว
แค่พูดก็ไปร้องว้าวแล้ว
หนึ่ง ว้าว
ว้าว
อ่านั่นไงผิดอีกจนได้อืม
เห็นไหม มึงชวนกูคุยกูเขียนผิดเลย
เหมือนกันแหมโอ้โห
อ้า
ไปเดี๋ยวเราไปขอเขาใหม่ก็ได้
ไปดิ เออ
คงไม่ว่างนะ
อ่ะเอาอะไรครับ
ขอไปสมัครงานหน่อยครับพอดีผมเขียนผิด
สองคนเลยป่ะ
ผมด้วย
โอเคแป๊บนึงนะ ยังไงวะ เออ ตอนนี้มันเหลือใบเดียวอ่ะ
ชิบ หาย
ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน ว่าใครจะได้สมัคร เอาไปดิ
เหลือใบเดียวให้กูเหอะแบงค์ ภาระกูเยอะทั้งแมวทั้งหมาทั้งแม่ทั้งเมียทั้งลูกอีก ให้กูเหอะ
เฮ้ยไม่เอานี่ก็มีภาระเหมือนกันไหนจะบ้านไหนจะรถอีกอะแล้วใครจะดูแล
เฮ้ย
บ้านก็ต้องผ่อนด้วยนะเนี่ย
แต่ของพี่มันสำคัญกว่าแต่ของกูมันสำคัญกว่านะ
เฮ้ยเอามานี่ ไม่ได้นี่ก็สำคัญเหมือนกันปล่อย
ปล่อยแบงค์ปล่อยอย่าทำอย่างนี้
อย่าแย่ง
อย่าทำอย่างนี้อย่าเราอย่ามาหักกันเรื่องอย่างนี้
อย่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเอามานี่เดี๋ยวมันขาดมันเหลือใบเดียว
ปล่อย ปล่อยปล่อย
เฮ้ยไม่ได้
แบงค์ปล่อย
มันเหลือใบเดียวแล้ว
ปล่อยแบงค์แบงค์เอามากูกัดมือขาดเลย
เฮ้ย อย่าอย่าดึงเดี๋ยวมันขาดอย่า
กูกัดมือขาดเลยนะ
พวกมึงต้องแย่งกัน ของกูเอามา
เฮ้ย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 
ขาดหมดเล
โอ้โห ไม่ต้องทำงานแล้ว กูกลับไปขี่วินเหมือนเดิมก็ได้โอ้
หมดกัน เมียด่าแน่กู
อะไรของพวกมันวะ